Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more.
สวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะมื้อนี้นัดสิ พามาเบิงดอกไม้ที่นัดปลูกเนาะค่ะพี่น้องจ๋ามือนัดเย็นเบิดแล้วจ้ะพี่น้องนัดก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนปลูกเนาะค่ะเพราะว่าแบบมันยุ่งเหยิงนะคะพี่น้องทั้งแฟนทั้งลูกเนาะค่ะพี่น้องซอยกันอีลุงตุ้งนั่งค่ะก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะค่ะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันครอบครัวค่ะพี่น้องนัดก็เลย ถ่ายให้เบิ่งหลังจากที่นัดแบบว่าปลูกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งเนี่ยจ้ะพี่น้อง นัดซื้อมาค่ะพี่น้อง3แพ็คเนาะค่ะพี่น้องแต่นัดบ่รู้ว่ามันชื่อดอกไม้อิหยัง เขาเขียนว่า Pansy six pack เนาะค่ะพี่น้องบ่รู้ว่า Pansy นี่เป็นชื่อดอกไม้หรือเปล่าเนาะค่ะพี่น้องเบิ่งดินติดเล็บเลยพี่น้องเล็บอาจจะดำแหน่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า ใส่ถุงมืออยู่จ้ะพี่น้องถุงมือมันหัว <laughs> ปลูกยัดว่าซั่นยัดใส่อันนี้เนาะค่ะพี่น้องเพิ่งจะปลูกเสร็จค่ะพี่น้องเบิ่งอันนี้เลยค่ะพี่น้อง นะคะนัดก็ปลูกอย่างอื่นนำค่ะพี่น้องจ๋านี่ดอกไม้ที่ซื้อมาเนาะค่ะ ก็บ่รู้ชื่อเนาะค่ะประมาณนี้เนาะค่ะเซอร์เบราบ่ค่ะพี่น้องเจอเบราบ่ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวนะสิให้เบิ่งเนาะค่ะนี่นัดปลูกใส่กระถางเนี่ยค่ะพี่น้อง กระถางมีอยู่5กระถางแต่ว่าแฟนใส่ให้แค่4กระถางค่ะพี่น้องปลูกคละกันค่ะเนี่ยเอาดอกไม้ปลูกคละกัน นะคะ ค่ะสีขาวแน่สีเหลืองแน่สีชมพูแน่ค่ะพี่น้องเนี่ยจ้ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะว่ามุมนี้ก็สิอันเฮ็ดเป็นอันมองสิซื้อโต๊ะเก้าอี้มาเนาะค่ะพี่น้องมานั่งเฮ็ดบาร์บีคิวเนาะค่ะแต่ว่า ให้มันอากาศมันร้อนกว่านี้ก่อนค่ะพี่น้องจั่งสิมาล้างพื้นเนาะค่ะจั่งสิมาล้างพื้นให้มันสะอาดเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ดินที่นัดเอามาปลูกเนาะค่ะพี่น้องดินเอามาปลูกมันก็เหี่ยลงอะค่ะพี่น้องก็เลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้อากาศดีกว่านี้เนาะค่ะเดี๋ยวสิมาล้างพื้น เดี๋ยวนัดสิพามาเบิ่งข้างบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ข้างบ้านนัดก็ซื้อดอกอันนี้มาปลูกค่ะพี่น้อง <laughs> เนี่ยจ้ะ ต้นนี้มันเป็นต้น ลาเวนเดอร์เนาะค่ะพี่น้องลาเวนเดอร์ดอกสีม่วง เป็นช่อๆนะคะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ดอกเขาแบบ แห้งหมดแล้วค่ะพี่น้องแล้วเขาก็ออกมาใหม่จ้ะ ลาเวนเดอร์ตอนซื้อมาใหม่ๆเนี่ยกอบ่ได้ใหญ่ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องมันแตกเองค่ะพี่น้องมันกอใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะพี่น้อง นะคะลาเวนเดอร์แค่ต้นเดียวแล้วค่ะพี่น้องนี่ซื้อมาต้นเดียว แตกสาขา <laughs> มื้อนี้ก็อันนี้เพิ่งซื้อมามื้อนี้ค่ะพี่น้องนี่แบบเนี้ยบ่รู้ว่าซื้อดอกอีหยังเนาะค่ะพี่น้องนะ ที่ซื้อมา มีหลากสีค่ะพี่น้อง ลืมซื้อสีเหลืองมาพี่น้อง ก็ได้แต่สีนี้มาค่ะพี่น้องนะ งามเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ เบิ่งดอกเขา งามบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งสีสันเขาสดใสดีเนาะค่ะพี่น้อง นัดมักค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ สีแดงเนาะค่ะพี่น้อง นี่สีชมพู ชมพูอีกสีหนึ่ง อันนี้ก็สีแดงคือกัน มาสิเอาสีเหลือง บ่ได้สีเหลืองมา ผัดมักสีนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวสีเหลืองค่อยเอาทีหลังนะคะ สีนี้ดอกข้างล่างนั่นมันหักนะคะพี่น้อง พอดีแฟนน่ะเป็นคนขับรถนะคะพี่น้อง ยามเลี้ยวมันก็เลยล้ม มันก็เลยหักดอกหนึ่งค่ะ <laughs> น่ะก็เลยไปเสียบไว้กับดิน <laughs> แต่มันก็จะบานนี่แหละค่ะ ดอกข้างหลังนะ ดอกข้างหลังแล้วก็บานค่ะพี่น้อง สีเขาสดดีจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ดอกยังบ่รู้ค่ะพี่น้อง ซื้อมาตั้งแต่โดนแล้วค่ะพี่น้องนะ กำลังออกตุ่มๆนะพี่น้อง แล้วดอกเขาก็ออกค่ะ ดอกสีเหลืองๆค่ะพี่น้อง อันนี้นะบ่รู้ชื่อเนาะค่ะ แต่ว่าดอกอันเนี้ยก็ดูแปลกดีค่ะพี่น้อง เบิ่งงามไปอีกแบบค่ะ ก็เลยซื้อมาปลูกค่ะพี่น้อง เนี่ยแฟนบอกว่าอันหม่องข้างบ้านนี่สิบ่ให้ปลูกผักนะ ก็บ่มีหม่องปลูกผักเนาะค่ะพี่น้อง ว่าสิลอยปลูกอยู่ดอกจักหน่อย <laughs> บ่ฟังสามีเด้อพี่น้อง บอกว่าห้ามปลูก แฮ่งดื้อปลูกเด้อพี่น้อง แฮ่งห้ามแฮ่งยุเด้อเนี่ย น่าสิต้องหาหยังมาปลูกแซมๆไว้ทางข้างพี่น้อง มุมๆ อันนี้เป็นสีชมพูเนาะค่ะพี่น้อง คล้ายๆดอกเบญจมาศเนาะค่ะ อันเนี้ย งามเนาะจ้ะพี่น้อง สีสันสดใสดีค่ะพี่น้อง เพราะว่าเวลานัดเลิกงานมาเนาะค่ะพี่น้อง อันลงจากรถเนาะค่ะ ลงจากรถได้ ย่างก่อนย่างเข้าบ้านก็สิเหลียวเห็นดอกไม้ มันก็สิจั่งใดล่ะ เฮ็ดให้เฮาแบบสดชื่น สบายตาสบายใจดีค่ะพี่น้องจ๋า นะ สิเอามาปลูกอีกอยู่ บ่ได้ปลูกแค่นี้ค่ะพี่น้อง สิเอามาปลูกอีก ให้มันหลายกว่านี้ค่ะพี่น้อง สีเขางามดีจ้ะพี่น้องจ๋า สีเขางามดี ที่ก็บ่หลายหรอกค่ะพี่น้อง อยู่อพาร์ตเมนต์เนาะค่ะ น้อยๆ บ่ใหญ่ดอกค่ะพี่น้อง หม่องนัดอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย ก็บ่ทันได้แบบว่า อันนี้เฮาก็ซื้อไม้มาเฮ็ดเองค่ะ กรอบหม่องนี้ เอามา อันนี้ ปลูกดอกไม้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ปลูกนิดๆหน่อยๆ แต่ว่ามันยังบ่ทัน อันนี้พอได้นี่จ้ะ เดี๋ยวน่าสิไปซื้อมาอีกอยู่ มันยังบ่ทันพอ ซื้อมาใส่หลายๆ มันสิได้ดูงามๆเนาะค่ะพี่น้อง ให้แบบว่ามีหลายๆสีสันนะคะพี่น้องจ๋า เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวน่าสิไปลอยเอาผักมาปลูกอยู่หม่องมุมๆค่ะพี่น้อง เอาผักมาปลูกอยู่ข้างๆหม่องนี้จ้ะพี่น้อง แบบว่าปลูกแบบบ่ต้องบอกแฟนค่ะพี่น้อง <laughs> แฮ่งห้ามแฮ่งยุเด้อ สิบอกให้ <laughs> บ่ได้ฟังเด้ ปลูกดอกไม้ก็จริงอยู่ แต่ว่าสิลักเอาผักมาแซมมาทางข้างนะพี่น้อง ถ้าเบิ่งเอาโลด <laughs> ส่วนหม่องนี้ว่าจ้ะพี่น้อง อันกระถางนี่นัดเอาออกมาจากห้องเก็บของเนาะค่ะพี่น้อง อันแฟนนัดเพิ่นแบบว่า เขาเจ้าเอามอเตอร์ไซค์มาฝากเนาะ น้องชายเพิ่นเอามอเตอร์ไซค์มาฝาก บัดทีนี้มันบ่มีหม่องเก็บของ บัดนี้ฝนตกช่วงนั้นมันหน้าหนาวเนาะค่ะ ก็เลยเอากระถางนี่ ทับกัน ทับกันไว้ในห้องเก็บของแฟนนัด บัดนี้นัด พอแต่เขามาเอามอเตอร์ไซค์แล้วบัดนี้ นัดก็เลยไปขนออกมา ว่ามา นัดก็กระเทียมป่านัดที่นัดเอามาปลูกดนแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย กระเทียมป่านัด มันเลยเป็นแบบนี้พี่น้อง มันทับถมกันนะพี่น้อง แฟนน่ะเอากระถางนี่ทับกระถางนี่เนาะค่ะพี่น้อง แบบว่าที่นัดเฮ็ดคลิปไปนะคะ ว่าเช็ดห้องเก็บของน่ะ เขาบ่มาเอามอเตอร์ไซค์จักเทื่อ เขาฝากไว้เนาะค่ะ มาที่นี่พอแต่เขามาเอาแล้ว นัดถึงได้เข้าไปเอามา เพราะว่านัดเข้าไปเอาบ่ได้ มันคามอเตอร์ไซค์ มันก็เลยงอ สภาพเขาก็เป็นแบบนี้นะ ก็เลยใส่ปุ๋ยใส่ดินไปเนาะค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็หดน้ำแหน่ค่ะพี่น้อง นัดก็หวังว่ามันสิฟื้นคืนชีพเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าอันกระเทียมป่าเนี่ยมันฟื้นไว อันนี้ต้นตะไคร้เนาะค่ะ มันตายแล้วต้นตะไคร้ เดี๋ยวนัดสิปลูกใหม่ อันนี้ก็บ่รู้ว่าต้นอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง ต้นอันแตงไทยก็บ่จักพี่น้อง บ่แน่ใจ บ่รู้ว่าสิเป็นไห้ฮือบ่เนาะค่ะพี่น้อง ส่วนตัวนี้ก็เตรียมดินไว้ซื่อๆ ยังบ่ทันปลูกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิหาหยังมาปลูกอยู่ ว่าสิเอาหอมเปรย์มาใส่ตัวนี้อยู่ แต่ว่าหอมเปรย์น่ะ บ่รู้ว่าปลูกข้างนอกมันสิเป็นไห้ฮือบ่เนาะค่ะพี่น้องจ๋า ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ข้างบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้ทำความสะอาดได้ล้างได้หยังอยู่ ให้มันอากาศมันร้อนกว่านี้ค่ะ ก่อนค่ะพี่น้องจ๋า จั่งสิได้เฮ็ดเนาะค่ะ ก็มาให้เบิ่งแค่นี้นะคะพี่น้อง ดอกไม้ที่ปลูกเนาะค่ะ เนี่ยจ้ะ ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง สีสันเขา งามดีจ้ะ สดใสดีเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เห็นแล้วชื่นใจดีค่ะพี่น้อง นัดอยากซื้อมาหลายๆเนี่ย ดอกแบบเนี้ย แบบเนี้ย นัดอยากซื้อมาหลายๆนะ งามดี แบบนี้ก็งาม สีมันสดดีค่ะพี่น้อง แซมกันไปเนาะค่ะพี่น้อง สีเหลืองแจมสีม่วง ขาวแจมม่วงน้ำเงินแน่ ชมพูแน่เนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นแบบสีม่วงๆ แจมแบบม่วงเข้มนะคะพี่น้องจ๋า เนี่ย น่ะก็เพิ่งปลูกไปเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่งปลูกเสร็จค่ะ แล้วก็เฮ็ดคลิปเลย แต่ว่าช่วงปลูกนี่มันชุลมุน จักว่าแม่จักว่าลูก มือ <laughs> หลายมือ <laughs> ซอยกัน มันลึงตึงนั่งเนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะ บัดนี้ก็เดี๋ยวอากาศร้อนแล้ว บัดนี้ก็สิซื้อโต๊ะเก้าอี้มาไว้นั่งเฮ็ดบาร์บีคิวกินเนาะค่ะพี่น้อง แต่ตอนนี้เดี๋ยวนัดขอตัวเอาอันนี้ไปถิ่มขยะก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่ง หกรุงรังนะคะพี่น้อง จ้าพี่น้องจ้า นัดก็ขอตัวไปก่อนเด้อค่ะ หนาวแล้วค่ะพี่น้อง แดดออกแดดดี แต่ว่ามือนัดเย็นแข็งหมดแล้วค่ะพี่น้องจ้า <laughs> จั่งใดก็ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจนัดแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะ สิได้บ่พลาดทุกคลิปที่นัดเอาลงจ้า สำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.
Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day.